หน้าจอปกติของเครื่องอ่าน คิว อาร์ Code วิธีการเซตเครื่องอ่าน คิว อาร์ Code ให้เชื่อมต่อกับเราเตอร์ภายในบ้าน เริ่มต้นจากการที่ขันน็อต และเปิดฝาเครื่องอ่าน คิว อาร์ Code ออกมา จะมีลักษณะตามนี้และมีปุ่มอยู่ทั้งหมด สาม ปุ่ม เรียงอยู่ตามที่ท่านได้เห็น ใช้ไขควงชี้ให้ดูว่ามี สาม ปุ่ม โดยเราจะเรียกว่าปุ่มที่ หนึ่ง ปุ่มกลาง คือปุ่มที่ สอง และปุ่มที่ สาม วิธีการเซตให้กดปุ่มที่ หนึ่ง หนึ่ง ครั้ง และจากนั้นกดปุ่มที่ หนึ่ง กับปุ่มที่ สอง พร้อมกันค้างไว้ประมาณ ห้า วิ จากนั้นปล่อยปุ่มออกเฉพาะปุ่มที่ หนึ่ง ให้เหลือเฉพาะปุ่มกลางหรือปุ่มที่ สอง ค้างไว้โดยนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า วิโดยประมาณแล้วปล่อยมือ จากนั้นมาดูหน้าจอเครื่องอ่าน คิว อาร์ Code จะเข้าสู่หน้า Setup ตามที่แสดงนี้ และจะมีตัวเลขชุดหนึ่งปรากฏที่อยู่บรรทัดล่างสุดที่เขียนว่า Gateway หมายเลข หนึ่ง เก้า สอง จุด หนึ่ง หก แปด จุด หนึ่ง จุด หนึ่ง ตามที่ท่านเห็นในขณะนี้ นำตัวเลขนี้ไปทำในขั้นตอนต่อไปนำโทรศัพท์มือถือของท่านเปิดไปที่รูปสัญญาณ Wi-Fi กดค้างที่รูปสัญญาณ Wi-Fi ซ้ายมือบน จะปรากฏหน้าจอดังนี้ กดเชื่อมต่อ คิว อาร์ Setting เพื่อให้โทรศัพท์มือถือของท่านเชื่อมต่อกับตัวอ่าน คิว อาร์ Code จากนั้นกดปุ่ม Home เพื่อออกไปยังหน้าจอปกติ จากนั้นกดเข้าไปที่ Google Chrome ตามที่ปรากฏในคลิป จะเข้าสู่หน้าจอแบบนี้ พิมพ์ตัวเลขที่ได้จากเครื่องอ่าน คิว อาร์ Code ลงไปในตำแหน่งของ Google Chrome คือ หนึ่ง เก้า สอง จุด หนึ่ง หก แปด จุด หนึ่ง จุด หนึ่ง ตามที่ปรากฏในคลิปในขณะนี้ จะเข้าสู่หน้าจอถัดไปดังนี้ กดเข้าไปที่แถบสีม่วงที่เขียนว่าตั้งค่า Access Point ที่ตำแหน่ง เอ พี Name จะปรากฏชื่อเราเตอร์ที่เชื่อมต่อให้เลือกเราเตอร์ที่ท่านต้องการพร้อมกับใส่ password ลงไปในตำแหน่ง เอ พี Password จากนั้นกด Save ที่อยู่ข้างล่าง และจะปรากฏหน้าจอแบบนี้ เลือกแถบสีม่วงแถบที่ สาม ซึ่งเขียนว่าตั้งราคา หนึ่ง ให้ใส่ราคาที่ท่านต้องการใส่ณที่ตำแหน่งนี้ เมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เลื่อนลงไปยังล่างสุดเพื่อกดปุ่ม Save และกดปุ่ม Home เพื่อกลับสู่หน้าจอปกติ เป็นอันเสร็จขั้นตอนในการ Setting ให้ คิว อาร์ Code สามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi และตั้งราคาเรียบร้อยแล้ว กดปุ่ม Reset หรือปุ่มที่ หนึ่ง ที่เครื่อง คิว อาร์ Code จะปรากฏราคาตามที่ท่านตั้งเอาไว้จากภายในโปรแกรม ราคาที่ท่านตั้งสามารถตั้งราคาเป็นเศษ ราคา สามสิบเอ็ด บาท สามสิบสอง บาท สามสิบห้า บาท ก็สามารถตั้งได้ตามที่ท่านต้องการ คิว อาร์ Code พร้อมให้บริการได้แล้ว